เรื่องต่อไปเป็นการเตือนประชาชนกันหน่อยเขาบอกว่าประชาชนควรหลีกเลี่ยงการบริโภคเนื้อดิบและหมูดิบครับเรื่องนี้รัฐบาลมีความห่วงใยในสุขภาพของพี่น้องประชาชนเลยครับหลังพบการระบาดของโรคไข้หูดับโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดแพร่ซึ่งมีรายงานผู้ป่วยจำนวน14รายและเสียชีวิตแล้ว2รายครับโดยส่วนใหญ่มีพฤติกรรมบริโภคลาบหมูดิบหรืออาหารที่ปรุงไม่สุกเป็นปัจจัยเสี่ยงหลักเลยทีเดียวครับโรคแอนแทรกซ์ไม่ให้กินเนื้อสดโรคไข้หูดับก็ห้ามไม่ให้กินเนื้อหมูสดเช่นเดียวกันครับพี่น้องดังนั้นแล้วในช่วงนี้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนที่รักของผมทุกท่านทั้งหลายปฏิบัติตามหลักสุกร้อนสะอาดโดยหลีกเลี่ยงการบริโภคทั้งเนื้อวัวและเนื้อหมูดิบหรือสุกสุกดิบดิบสุกไม่ทั่วถึงอันนี้ไม่ต้องไปกินเพราะว่าโรคแอนแทรกซ์มันก็น่ากลัวแล้วโรคไข้หูดับก็น่ากลัวไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับหากติดเชื้อแล้วอาจส่งผลให้สูญเสียการได้ยินหรือหูหนวกถาวรนะครับในกรณีรุนแรงอาจถึงแก่ชีวิตได้ด้วยความปรารถนาดีจากตีฆ้องร้องข่าวครับ